สวัสดีครับคุณมนไทย แต่งเพลงแรกเพลงหนึ่งนะ แอบมองสายตาของเธออยู่อยากรู้เธอคิดอะไรกับฉัน คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกันหรือมีอะไรปิดบังไว้สบตาของเธอกับฉันหน่อยอย่างน้อยก็คงไม่หวั่นได้ไหม ช่วยมองตอบฉันอย่างตั้งใจ ให้ใจฉันได้สัมผัสใจจากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจ ว่าความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหม ใน วันนี้ไม่เหมือนก่อนรู้ไหมใคร แอบเหงาคิดถึงเธอรู้ไหม อยากบอกแล้วแต่กลัวก็ ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ ร้องตามกันหน่อยร้องตามกันหน่อยอ้าว เข้าข้างตัวเอง ว่าไงครับ จะได้ตื่นกันหน่อยปะ ว่าไง เป็นใคร อ่ะ มาท่อนฮุกครับ รู้ไหมใน วัน นี้ไม่เหมือนเก่ารู้ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอรู้ไหมอยากบอก แต่กลัวเกินทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ ใน วันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหม ใคร แอบเหงาคิดถึงเธอรู้ไหม อยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ โอ้ ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ โอ้โอ้ จ้า เดี๋ยวนะนิ้วชาหมดแล้ว ทำไมแหวนพี่รัดขนาดนี้นะครับเนี่ย อะไรนะ อ๋อมันทีที่ผมใส่กี่นิ้วนี่เองอะ ทำมาเพื่อใส่นิ้วก้อยนะฮะ ผมวางไว้นะเพราะว่าเพลงวันนี้แบบเพลงช้าเยอะนะครับผม วันนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่มินิคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งนะครับของผมเองนะครับวันนี้เป็นบรรยากาศที่เปลี่ยนไป นะครับเรามาอยู่อย่าง เบียดเสียด เขาเรียกใกล้ชิดกัน มากขึ้นนะครับทั้งใกล้ชิดผมแล้วก็ใกล้ชิดกันเองด้วยโดยเฉพาะแถวนี้นะครับ แย่งกันหายใจอยู่แล้วนะฮะ อบอุ่นดีโอ้โหทางผู้จัดได้ยินคงดีใจนะครับคือตั้งใจไว้เลยว่าวันนี้เนี่ยต้องมาแบบใกล้ชิดอบอุ่นนะครับผมก็ ฮะ ทางนั้นยังไม่แย่งอากาศกันหายใจใช่ไหมครับ ยังนะ แต่ถ้ามีของกินเนี่ยแย่งกันกินแล้วแน่ๆเลย <laughs> ก็ครับผมก็วันนี้เนี่ย จะมีอะไรที่แปลกออกไปก็คือวันนี้นัดมาแนวแบบอบอุ่นใช่ไหมเพลงก็จะเป็นเพลงแบบบรรยากาศฟังนิดนึงแล้วก็จะมีกิจกรรมมีอะไรเงี้ยให้แบบว่าเราเข้าถึงกันมากยิ่งขึ้นสบตากันมากขึ้นนะครับอย่าลืมติด True Vision นะครับทุกคน ไม่เกี่ยวนะฮะก็ ฮะ อะไรนะ ไม่ผ่านเหรอ อารมณ์เสีย มีเพื่อนใครคนไหนยังไม่มาอีกไหมครับ บีบีไปตามหรือยังครับมา ไม่มี โทรเอ้ยโทรไปตามนะครับผมเพราะว่าเพลงเรานี่จะรันต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ ฮะ ก็ไปเพลงต่อไปนะครับคือวันนี้เนี่ยเตรียมเพลงที่แบบชอบของจริงและคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะชอบเหมือนกันแล้วก็น่าจะร้องตามกันได้นะครับแล้วก็ถ้าร้องตามกันได้ดังๆก็ดีเพราะแถวนี้ไม่มีมอนิเตอร์นะฮะผมจะฟังจากทุกคนแทนนี่นะฮะก็เอาล่ะ เพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงที่ Natthew เนี่ยฟังเวลามันมีปัญหาบางอย่างหรือว่าเรื่องที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกไม่ดีเกิดขึ้นในจิตใจนะฮะเพลงนี้ก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่เวลาฟังแล้วเราก็จะสามารถเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนแง่คิดของเราได้นะครับให้เรารู้สึกดีขึ้นสบายใจขึ้นนะครับผมก็เชิญไปฟังเพลงนี้เลยครับ เพลงก้อนหินก้อนนั้นครับผม